สวัสดีครับ ผมชื่อรักชาติอ่อนจันทร์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Prolivingfit เริ่มต้นทำงานนะครับ เป็น Fitness Instructor เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มต้นด้วยการเป็นครูฝึกได้เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆของฟิตเนสที่เข้ามาในเมืองไทยสมัยนั้นนะครับ ได้ทำงานฟิตเนสชั้นนำตอนนั้นนะครับ อยู่ สิบสี่ ปี ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องของการบริหารฟิตเนสหรือว่าศูนย์ออกกำลังกายนะครับ วันหนึ่งก็ถึงจุดอิ่มตัวก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะมียิมเล็กๆเป็นของตัวเองนะครับ โดยที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่เริ่มต้นเป็นครูฝึกตั้งแต่แรกนะครับ จนมาถึงวันนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสาม ปีนะครับ ต้องย้อนหลังกลับไปผมได้มีโอกาสได้ทำงานชิ้นหนึ่งที่ว่าเป็นโครงการสุขภาพนะครับ ชื่อว่าเทศกิจไร้พุงของกรุงเทพมหานครนะครับ ขณะที่ไปทำเนี่ยผมก็ได้ไปออกแบบโปรแกรมแล้วก็ไปสอนกลุ่มเทศกิจนะครับ ได้ออกกำลังกาย หลังจากที่ผมเข้าไปทำได้ สิบสี่ วันเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นก็คือมีเทศกิจนะครับ เดินมาขอบคุณผมว่าทำยังไงถึงจะให้รักษาการออกกำลังกายลักษณะนี้ไปได้ เพราะว่าเขารู้สึกกับตัวเองดีมากขึ้น จุดตรงนั้นเองครับที่ทำให้ผมเริ่มคิดว่า ถ้าเกิดว่าผมมีฟิตเนสเป็นของตัวเอง ผมก็อยากนำเอาความรู้เนี่ยเพื่อช่วยทำให้คนมีสุขภาพดีขึ้น ลดการเสี่ยงของการเป็นโรคได้นะครับ ฟิตเนสของผมไม่ได้เป็นฟิตเนสแค่ห้องออกกำลังกายอย่างเดียว แต่ เริ่มต้นที่ที่ผมเซตก็คือมีคำว่า living living คือการดำเนินชีวิต fit fit คือความพอดี พอดีด้วยอะไรบ้าง หัวใจต้องแข็งแรง กล้ามเนื้อต้องแข็งแกร่ง ลำตัวแกนกลางต้องแข็งแรง การยืดหยุ่นต้องดี แล้วก็การ balance ของกล้ามเนื้อต้องดีด้วย นี่คือการหลักการของฟิตห้าอย่างของ living แล้วก็ fit ส่วนคำว่า pro เนี่ยก็คือมันย่อมาจากคำว่า professional นะครับ คือมืออาชีพ เราต้องการที่จะสร้างมืออาชีพเนี่ยให้เกิดขึ้นในธุรกิจของฟิตเนสให้เยอะขึ้น โดยที่ส่วนตัวผมแล้วก็หุ้นส่วนของผมประสบการณ์รวมกันแล้วก็มากกว่า ยี่สิบ ปี ก็เลยทำให้เรามั่นใจและแน่ใจว่าเราจะผลิตนักศึกษาฝึกงานที่ออกมาสู่ตลาดฟิตเนสเนี่ยให้เป็นครูฝึกที่มีคุณภาพได้ กับการออกกำลังกายกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพครับ